วันนี้ไม่ได้มาเล่าเรื่องผีแต่เรามาเรื่อง เล่าตำนาน ROV ไปดูกันเลย คือไม่ใช่ตำนาน ROV นะ คือตำนานต่อสู้ ROV อะ เริ่มจากฝั่งฝ่ายดีเนาะก็จะมีคิกซี่อะไรไม่รู้อะฝั่งฝ่ายชั่วก็จะมีมาหลอดเนาะ คือมาหลอดมันโปะมันแบบโปรไปเลยอะแต่แวนมันสามารถสู้กับมาหลอดได้ไง คือ มาหลอดอะ มันเล่นเป็นแท้งไง ไอมาหลอดมันเล่นเป็นแท้งอย่างเดียว ไอ แวนอะมันเล่นเป็น mage แล้วเป็นแท้งเป็นฟาร์มได้หมดเลย โอเคเนาะ ก็อธิบายแค่นี้แหละ เอ้ย บอกว่าจะมาเล่าเรื่องเล่นเกมต่อสู้ไม่ใช่เหรออะ คือคิกซี่อะ ปล่อย skill หนึ่งใส่ศัตรูใส่มูหลานอะ มูหลานจะวิ่งเข้าไปก็โดน skill ของคิกซี่เต็มๆดอกเลย แล้วคิกซี่ก็โดน stun ไปทีหนึ่งจน กระเด็นเก้งไปนู่นเลยอ่ะ เราจะมีอีก EP 2มาเล่าเรื่อง Free Fire เนาะ คนที่เล่น Free Fire กับ ROV ก็จะรู้ดีเนาะว่าตัวไหนอะ เก่งตัวไหนไม่เก่งตัวไหน มีพลังตัวไหนไม่มีพลังตัวไหนทำให้ damage ปืนแรง แต่เราขอบอกกันเลยนะว่าถ้าเล่น Free Fire อะถ้าเลเวล 6มันจะสร้าง ปืนให้แรงมากมาก มากมากเลยนะ โอเคติดตาม EP หน้านะบ๊ายบาย